สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกมเล่ห์รักวังหลวง ที่ครบรอบสามปี ครั้งที่แล้วเราเล่นไปแล้วเราเล่นเซิร์ฟนี้มั้ง น่าจะเซิร์ฟนี้เริ่มเกม กำลังเปิดเส้นทางเข้าสู่วัง อู้รับของก่อนรับของก่อน รับของก่อนได้ไหม จับของรางวัลก่อนจับของรางวัลก่อน ขออนุญาตจับแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ถ้าได้อันนี้นี่คือแบบ โอ้คุณหนูเคยได้ยินเรื่องรถยนต์ผลไม้หรือไม่ เดิมทีคิดว่ารถยนต์ผลไม้นั้นเป็นโอกาสทอง แต่ตอนนี้สตรีในเมืองล้วนต่างจัดกิจกรรมใหญ่เพื่อมอบของขวัญให้คนรู้ใจแล้ว ตอนนี้เพื่อนเพื่อนที่อยู่ในวังหลวงวันนี้ก็เชิญข้าไปร่วม ไปร่วมงานด้วย อธิบายให้ข้าฟังหน่อยสิว่ากิจกรรมเป็นอย่างไร คุณหนูคลิกมอบของขวัญและนำพัดภูพานที ผู้พัดหยกเขียวหรือของขวัญอื่นๆที่ตนเองสะสมไปมอบให้กับคุณชายพานอัน จะได้รับคะแนนเพื่อไปนำแลกสิ่งของที่ต้องการ หากของขวัญไม่เพียงพอ สามารถใช้ก้อนเงินหรือตำลึงซื้อของขวัญได้ ชายพานอันจะมอบของขวัญกลางคืนตามกับตามของขวัญที่ทุกคนมอบให้ทุกทุกคนจะได้รับของขวัญคืนกลับของคุณชายพานอันเพื่อเป็นเกียรติอย่างแน่นอน กำใหญ่เช่นนี้อ๋อ ของขวัญ อ้าว เรา รางวัลรับ รับ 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 เดี๋ยวเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เรายังเราไม่พอซื้อของขวัญแล้วกัน สอง สาม โอเคไป เสร็จแล้ว โห ยังมีเยอะเลย เดี๋ยวเราไปทำ quest ก่อนดีกว่า เพิ่มความรู้ ทำเลย ทำเร็วๆเลย ทำเร็วๆ ทำเร็วๆ เลเวลสามสิบอ่ะ
ไม่ว่ายังไงก็ตาม ขอเพียงมีชีวิตอยู่ ทุกอย่างคือความหวัง
โอเค ด่านที่หก ยื่นมือช่วยเหลือ แม่นมผู้ดูแลแบ่งพวกท่านไปในตำหนักต่างๆ ท่านขอขอบคุณเสี่ยวกุ้ยจือแล้วก็เดินไปพร้อมกับซือเหลียน
มาปุ๊บก็มีโอกาสเลื่อนขั้น นี่น่าจะเป็นลางดี
โอเค ลางดีแน่นอน ตอนนี้เกิดเสียงทะเลาะเอะอะท่านมองตามเสียงไป ที่แท้นางกำนัลหลายคนทะเลาะกันไม่รู้เพราะเรื่องอะไร
ขอโทษ ข้าเหยียบรองเท้าเจ้าใช่ไหม รองเท้าคู่นี้ข้ายังไม่ได้สวมเลย เจ้าเปลี่ยนกับข้าเอาไหม
ฮะ เปลี่ยนเหรอ
ข้าไม่ต้องการรองเท้าของเจ้าหรอก ข้าต้องการคู่ของข้า เจ้าช่วยเช็ดให้ข้าหน่อย คงไม่เกินไปนะ เจ้า เพราะเจ้าแกล้งผลักข้า ข้าคิดจะหลบเลยไปเหยียบเจ้า ตอนนี้ยังมาขู่อีก
รู้แต่แรกแล้วว่าไฉลี่ไม่ใช่คนดี นึกไม่ถึงว่านางจะหาเรื่องรังแกกันขนาดนี้ ช่วยฮู่ซินดีไหม ช่วยดีกว่า ท่านเห็นไฉลี่คุกคามฮู่ซินด้วยเรื่องเล็กน้อย รู้สึกเห็นใจตัดสินใจไปช่วยเหลือ เมื่อกี้เราช่วยเหลือไป
เอะอะอะไรกัน แม่นมผู้ดูแลยังคอยพวกเจ้าอยู่ ถ้ามีปัญหาอะไร ก็ไปขอให้นางข้าหลวงออกหน้าเถอะ
ข้าหลวงออกหน้า จู่ๆท่านก็ปรากฏทำให้ไฉลี่ยิ้มออก
อ๋อ เจ้าคือหัวหน้าที่เพิ่งแต่งตั้งนี่ มาวางอำนาจเหรอ
อ่าฮะ เรียบร้อย ติดตามฮ่องเต้ สำหรับการเลื่อนขั้นของท่าน หลายคนรู้สึกไม่พอใจ พอไฉลี่พูดออกมา สายตาที่ทุกคนมองมาที่ท่านอย่างไม่เป็นมิตร
เจ้าก็รู้ ข้าตำแหน่งสูงกว่าเจ้า งั้นข้าห้ามพวกเจ้าทะเลาะกัน ก็ถูกต้องแล้วใช่ไหม เจ้ายังมีหน้ามาพูด เมื่อครู่พวกเจ้าก็เห็น แม้แต่เสื้อผ้านางก็ซักไม่เป็น แต่ได้เป็นหัวหน้า ต้องมีนอกมีในแน่
ได้ยินคำนี้นางกำนัลคนอื่นเริ่มซุบซิบ ขวางไม่ให้ท่านไป บอกว่าให้ท่านให้ท่านให้คำตอบ
พวกเจ้าอยากให้ข้าพูดอะไร เสียใจด้วยนะ ที่ข้าเลื่อนขั้นได้นั้นไม่ใช่เพราะสมคบกับใคร
เยี่ยมเยี่ยม
อาศัยตัวเองทั้งนั้น
ใช่
สมองเหรอ ในเมื่อพวกเจ้าไม่ยอมรับ เมื่อครู่ทำไมไม่คุยกับนางข้ หลวง ตอนนี้โวยวายทำไม ไม่มีสมองและยังขี้ขลาดอีก
ถูกต้อง ท่านเพิ่งพูดจบพวกไฉลี่ก็หน้าบึ้ง แต่พวกนางเรื่องเยอะต้องรีบหาทางแก้ไข ในตอนนี้เบื้องหน้ามีองครักษ์ลาดตระ ลาดตระเวนอยู่หลายคน หัวหน้าองครักษ์ลาดตระเวนคือหลางรั่วหมิงเย่ ท่านสีหน้าเรียบเฉย เรียบเรียบเฉย ท่าทางเหมือนไม่สนอะไร ทุกๆคนพากันซุบซิบ มีบางคนพูดเบาๆ หัวหน้าองครักษ์คนนี้กำลังเป็นคนดังข้างกายฮ่องเต้ ก็คือฟูเหิง ข้าได้ยินเรื่องเขามานานแล้ว เขาได้ยินว่าเขาเป็นคนมีคุณธรรม จะขอให้เขาช่วยเหลือได้หรือไม่ ให้ฟูเหิงช่วยแล้วกัน ถ้าเหมือนอย่างข่าวลือ เขาต้องดูไม่นิ่งดูดายแน่
ท่านฟู่เหิงช้าก่อน ขอให้ท่านฟู่เหิงตัดสินให้พวกเราด้วย
นึกไม่ถึงว่าไฉลี่จะชิงฟ้องก่อน กลับดำเป็นขาว กล่าวว่าท่าน กล่าวว่าท่านกับฮุ่ยซินเป็นคนผิด
เจ้าว่ามา
ไฉลี่โกรธมากกับกับปฏิกิริยาของฟู่เหิง ท่านไม่สนใจไฉลี่บอกเล่าเรื่องราวอย่างตรงไปตรงมา
ไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าแอบติดสินบนชัด
ก็มันเรื่องมันถูกแล้ว เราอะเล่าถูก ไอ้ไฉลี่อะน่าอิจฉาโห อิจฉาเราสิ ฟังเก่งจริง
ๆเจ้าพูดว่าข้าติดสินบนนางข้าหลวง เจ้ามีหลักฐานไหม เจ้ากล้าไปพูดต่อหน้านางข้าหลวงไหม
เยี่ยมพูดไปเลย ใส่ไปเลย ใส่ไปให้หมด
ในเมื่อเจ้าติดสินบนนางข้าหลวง
ทำให้มันเถียงไม่ออกเลยดิ
งั้นก็ต้องกลับมาจัดการข้าอย่างง่ายดายสิ ข้าคิดว่าจะถูกเจ้าแก้แค้น
ทำให้เถียงไม่ออกเลย
จริงเหรอ ดูท่าทางเจ้าก็ไม่ได้อ่อนแอนะ
มีซือเหลียนคนเดียวเนี่ยนะ โอเค
ข้า
ดี
ข้าพูดสู้เจ้าไม่ได้ ขอให้นายท่านเชื่อข้าน้อยด้วย
ไม่เชื่อหรอก
นางพูดถูก ในเมื่อเจ้าสงสัยทำไมไม่ไปถามตรงๆ มาพูดใส่ร้ายลับหลัง หรือว่าอยากจะทะเลาะกัน
ก็ทะเลาะกันอยู่ปกติแค่ฟูเหิงไม่รู้ เพราะคำพูดของฟูเหิงทำให้หน้าไฉลี่เป็นสีเขียว จนคำพูด
น้องข้าไม่ระวังเหยียบรองเท้าเจ้า ตำลึงพวกนี้ถือว่าชดใช้ให้
น้องฮุยซินคือน้องของท่านหรือ พี่ ดีที่เมื่อครู่เจ้าช่วยพูดให้ข้า นึกไม่ถึงว่าพวกนางจะกลับดำเป็นขาว ท่านต้องจัดการให้พวกเรานะ
ไฉลี่ เจ้าจงใจผลักคนอื่น ใส่ร้ายคนอื่น เรื่องนี้ข้าต้องสืบให้ชัดเจน ขอให้เจ้าไปพบกับแม่นม ผู้ดูแลกับข้าสักคำ
ต่อหน้าแม่นมผู้ดูแลไฉลี่ไม่ดูวางอำนาจเหมือนตอนแรก ขอโทษอย่างนอบน้อม ถึงท่านคิดว่านางคงไม่พอแค่นี้ แต่ก็ยอมปล่อยไว้แค่นี้ บทละโพดคนรู้ใจ ว้าว คนรู้ใจ เรื่องเรื่องในวันนี้ ขอบคุณที่ท่านช่วยให้พูดให้หุ้ยซิน ท่านฟูเหิงเกรงใจเกินไปแล้ว ข้าแค่เล่าเรื่องที่ตนเองเห็นเพื่อคุณธรรมเท่านั้น เพิ่งเข้าวังมาก็กล้าล่วงเลยคนอื่น เจ้ากล้าหาญมาก แต่ว่าจะทำอะไรระวังตัวให้ดี อย่าแซ่หาเรื่อง ต่อไปข้าจะระวังขอบคุณนายท่านที่เป็นห่วง ต่อไปไม่ว่าพบเรื่องอะไรให้ให้มาหาข้าได้
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอเพียงเจ้ายืนข้างกายข้า ต่อให้เป็นศัตรูกับคนทั้งโลกก็ไม่เป็นไร
โอ้โห เสียงแบบ อืม เกินไปมาก เกินฝันมากแก ท่านเห็นปลายเสื้อฟูเหิงมีรอยเท้า นึกว่าเมื่อครูตอนที่ฟูเหิงกับองครักษ์คนอื่นพาไฉลี่ไปไฉลี่ใช้แรงดิ้นไม่ยอมไป คิดว่าคงฝากรอยเท้าไว้ตอนนั้น นัดพบ
ท่านฟู่เหิง เสื้อของท่านสกปรก ข้าช่วยซักให้ดีไหม ถือเป็นการขอบคุณที่ช่วยเหลือ
เอ๊ะ แต่เมื่อกี้ข้าได้ยินมาว่าเจ้าซักเสื้อไม่เป็น
ก็ได้ ข้าเพิ่งฝึกซักเสื้อ อาจจะซักไม่สะอาด ต่อไปถ้ามีอะไรช่วยได้ ก็บอกมาได้
งั้นข้าก็ขอบคุณมาก
จนเมื่อฟูเหิงเดินไปไกล ท่านยังเคลิ้มกับรอยยิ้มของฟูเหิงเมื่อกี้ ความความทรงจำในชาติอดีตฟูเหิงมีแต่ความเย็นชา พูดก็พูด เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นรอยยิ้มของเขา
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอเพียงเจ้ายืนข้างกายข้า ต่อให้เป็นศัตรูกับคนทั้งโลกก็ไม่เป็นไร
โอ้ my god โอเค โอเค บอกเลยจะตายแล้วแม่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอเพียงเจ้ายืนข้างกายข้า
อือหือ
ต่อให้เป็นศัตรูกับคนทั้งโลกก็ไม่เป็นไร
วางแผนปกครอง เย่เปลี่ยนชุดมีเปลี่ยนชุด อู้มีชุดหลายชุดมาก คืออะไร อืม ชุดเนี้ยมันดูแบบองครักษ์แบบ มันดูองครักษ์แบบไม่ไม่ค่อย ดาบชิวชุนปราบอยุติธรรม อันนี้หล่อมากแม่หล่อมาก โตขึ้นมา โอ้โหนี่มันหน้าร้อน เครื่องเงินซาทาโว้ย พระเอกเราต้องไปรบใช่ไหมเนี่ย อ่อนโยนกับเราด้วย โอเค ไม่เอาไม่ไม่เราไม่อยากเติมเงินไม่เอาเติมเงิน เราขอรับของก่อน เย่เย่ เส้นทางอำนาจ เวท วันที่หนึ่ง ที่หนึ่งเลเวล ตำแหน่ง นางสนม วันที่สอง เงินชุด ห้าชุด มีอะไรบ้าง มีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ย มีให้เล่นอีก มีอะไรเล่นบ้างไม่รู้ โอ้ my god เขาบอกว่า วันนี้วันที่สอง เราได้คู่หูหลีไป ชีวิตคนเราเหมือนปิติยินดี ควรสนุกให้เต็มที่ เพื่อให้จอกทองว่างเปล่าคู่กับแสงจันทร์ฟ้าประทานความสามารถให้ข้าม้าต้องมีประโยชน์แม้ทองนับพันตำลึง หากใช้หมดแล้วยังหาได้ใหม่ อ่านจบก็ดื่มสุรา ดื่มสุราด้วย กรดีกรดี ทำไมเซียนกวี มาไร่กรดื่มสุราคนเดียวล่ะ วางสุราในกา ฉายาเซียนกวีมาจากไหน ข้าเห็นกวีของท่านเป็นหนึ่งนับแต่อดีต เลยถือโอกาสตั้งให้ท่านเป็นเซียน เซียนตั้งได้ดี ขอบคุณแม่นางที่ยกย่อง วันหน้าถ้ามีอะไรที่ข้าช่วยได้เชิญว่ามาได้
ยามมีชีวิต สุราแก้วเดียวก็ควรเป็นสุข ใหญ่ต้องสนชื่อเสียงในอีกพันปี
โอเค ได้คู่หูมาเพิ่มอีกหนึ่งนะจ๊ะ ต้องนัดสามครั้งเหรอ แม่นางเยี่ยนข้าฟูข้าเองฟูเหิง ท่านวางกระบองลงก่อน อ้าเป็นท่านฟูเหิง ข้าคิดว่าโจรที่ไหนซะอีก บังเอิญจัง ไม่บังเอิญ ข้าคอยเจ้าอยู่ ถามสาเหตุแล้วกัน ท่านฟูเหิงดึกมาแล้ว มาคอยข้าที่นี่มีเรื่องอะไรหรือ เจ้าลืมไปแล้วหรือวันนี้เป็นวันเทศกาลชมโคมไฟ ที่แท้ก็มาเพราะเทศกาลชมโคมไฟ แม่นางเคยบอกว่า เมื่อก่อนตอนเทศกาลโคมไฟจะปล่อยโคมกับครอบครัว เจ้าดูข้าเตรียมมาให้เจ้าแล้ว ซาบซึ้งดิ ข้ บอกตั้งแต่เทศกาลปีที่แล้วท่านยังจำได้หรือ คำพูดของเจ้าข้าจำไว้หมด โคมนี่สวยจังเจ้าทำเองหรือ บนนี้ยังมีตัวอักษรด้วย หวังเพียงหัวใจใครคนหนึ่ง อยู่คนแก่เฒ่าไม่พรากจาก พวกเราปล่อยมันกันเถอะ ได้ท่านฟูเหิง
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอเคดีมากเลย
ขอเพียงเจ้ายืนข้างกายข้าต่อให้เป็นศัตรูกับคนทั้งโลกก็ไม่เป็นไร
มาพบอีกรอบนึง วิวยามดีดอกไม้เบ่งบานข้าเขินไปทำให้แม่นานคอยนาน มันต้องเป็นแม่นางวะ ไม่เป็นไรข้าก็เพิ่งมา แต่ว่าข้ามาช้าเพราะหาดอกกล้วยไม้ที่หอบวรหวังว่าแม่นางจะให้อภัย สวยจังมาจากสวยจังนี่คือดอกกล้วยไม้หรือ ถูกต้องข้าอุตส่าห์ไปขอมาจากไทเฮาอย่างยากลำบาก ดอกไม้สวยคู่สาวงาม ท่านขอดอกไม้นี้มาอย่างยากลำบาก ไม่ทราบว่าถูกใจสาวงามคนไหน อยู่ไกลที่ขอบฟ้า อยู่ใกล้แค่สายตา ข้ากำลังคุยกับนางอยู่นี่ไง ที่จริงข้าชอบท่านฟูเหิง จริงหรือ ข้าดีใจจัง ที่ที่ที่จริงเมื่อกี้พูดโกหก หืม เดี๋ยว ฟูเหิงบอก ที่จริงประโยคก่อนหน้าโกหก
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ตาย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 
ขอเพียงเจ้ายืนข้างกายข้าต่อให้เป็นศัตรูกับคนทั้งโลกก็ไม่เป็นไร
เราไปโกหกเขาทำไมเนี่ย เราไปลองชุดเราเราก็เปลี่ยนแล้ว เราไปลองนักเฟิงหวัง ลูกบุญธรรมเหรอ เราสามารถมีลูกบุญธรรมได้ด้วยเหรอ อืม เป็นเรื่องที่เจ๋ง เป็นเรื่องที่เจ๋งแฮะ แม่ซื้อ ลูกบุญธรรม ต้องนัดพบคนรู้ใจถึงจะได้ลูกบุญธรรมเนี่ยนะ โอ้ my god เราลองออกตำหนักดูไหม โอ้ตำหนักโซ่อัน ผ่านทุกย่างก้าวกองโอเค แค่นี้เดียว ไม่เอา เอาแค่โซ่อัน เอาแค่นั้นแหละ โห ยังเหลือเยอะเลยที่ให้เราเปิด อาพอคืออะไร นักหัวหน้านางในการประลอง งาน มีลูกบุญธรรมขั้นจิน จิ้นซื่อ จิ้น จิ้นซื่อ โอ้ my god ลูกบุญธรรมนี่มีขั้นด้วยเหรอ เจ๋งมาก รับของขวัญ ความสำเร็จ เก็บ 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 โห เก็บเยอะจังเลย เก็บ เก็บ หมดแล้ว ตอนนี้เราอยากได้บารมีอะ อยากได้บารมีเพิ่ม เราต้อง โอ้โห เรียกบารมีเลยเหรอ จดหมาย มอบยา เอ่อ บาดแผล จริงใจแล้วกัน ที่ไม่อ่านเพราะว่าขี้เกียจอ่านนะ ทุกคนก็อ่านเอาเองก็แล้วกัน ทุกคนก็อ่านกันเอาเองนะเนี่ย อ่าน อ่านกันเอาเองนะทุกคนเนี่ย คือเราขี้เกียจอ่านไง เอา พูดตรงๆแล้วกัน ตอบกลับ อืม โอเค มอบยา ถึง เราไปเล่นอีเวนต์กัน ทำของเล่น หลังจากเข้าวางสำเร็จแล้ว ท่านถูก ท่านถูกให้ใช้พระสนมซู ซูเสียน ถึงน่าเสียดายที่ซือเหลียนไม่ได้อยู่ตำหนักเดียวกับท่าน แต่โชคดีที่พวกท่านอยู่ไม่ อยู่ไม่ไกลกัน ยังไปมาหาสู่กันได้ คนที่ถูกแบ่งมาพร้อมกับท่านยังมีไฉลี่ วันนั้นนางขอโทษท่านทั้งน้ำตา แม่นมผู้ดูแลก็เลยยกโทษให้นาง ท่านกับนางมีปมกันไม่น้อย รู้ว่านางต้องไม่วางมือง่ายๆ แต่คนอย่างนางไม่ ไม่น่ากลัว ดังนั้นท่านเลยไม ไม่สนใจ
ตอนนี้นอกจากแผนแก้แค้น เพียงแต่เขาคือองค์รัชทายาทที่อยู่สูง
โอเค
ด้วยฐานะของข้าในตอนนี้
ยาจะเข้าใจได้
ยากจะเข้าใกล้ได้
ตอนนี้เองข้านึกถึงปูเหิงสามารถอาศัยการใกล้ชิดปูเหิงอาศัยเขาสืบเรื่ององค์รัชทายาทเมื่อตั้งใจแล้วท่านไปที่ห้ององครักษ์เมื่อได้พบท่านตาของปูเหิงเหมือนเป็นประกาย
เจ้ามาก็ดีแล้ว ข้ามีเรื่องอยากให้เจ้าช่วยพอดี เจ้าทำของเล่นพวกนี้เป็นไหม
อ๋อ ผ่านก็ได้
พวกนี้นี่เอง
ดีจังเลย เรื่องนี้รบกวนเจ้าหน่อยได้ไหม
ไม่มีปัญหา
ได้ ได้
เรื่องนี้ไว้เจ้าทำเสร็จแล้วก็จะรู้
ทำไมเจ้าทำหน้าอย่างนี้ ข้าแค่เดินผ่านมาเท่านั้น
โอเค เลอเยี่ยม งั้น สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอ จบเพียงเท่านี้ละกันนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อให้ช่องนี้ อีกสักประมาณ หนึ่งร้อยกับหนึ่งพันจะฉลอง หนึ่งร้อยกับหนึ่งพัน ถ้าเกิดทำได้พี่จะฉลองเลย โอเคนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แล้วก็กดกระดิ่งที่หูด้วยนะคะ บุยบุย บายนะครับ